เอ่อ
แนะนำตัวครับ
ครับผมพี่แจ๊คแนะนำตัวเลยครับ
ผมบรรพตเผ่าเพลงครับ
ครับ
ดูแลสถานที่แห่งนี้
ตัวนี้คือที่ไหนนะพี่
ปากช่องหนองสาหร่ายครับ
ปากหนองสาหร่ายนะครับนะ
หนองสาหร่ายครับ
ครับผมปัญหาของน้ำที่นี่คืออะไรครับพี่
อ่าเป็นหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ
ครับ ครับอ่า
เสร็จแล้วก็ปั๊มเสีย
เสีย
ระบบแท้ง
ตัน
ตัน
ตกตะกอน
ครับ ตกตะกอน
อ่า เป็นเป็นเป็นแผ่นเป็นหินอะไรประมาณนี้อ่าอ่าครับผม
เป็น เป็นแผ่นผลึกอะ เป็นแผ่นผลึกจุดนี้คือน้ำบาดาลที่ขึ้นมาครับ
ครับไหน
แล้วก็มาพักไว้ที่แท้ง
ไหนอ่านี่นี่คือ
สองพันลิตรสองใบ
นี่ครับท่านผู้ชมคือบ่อบาดาลบ่อนี้คือนิ้วครึ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเข้านิ้วครึ่งเข้ามานี่
เข้าแท้งครับ
เข้าแท้งนะครับสี่
สองพันลิตรสองใบ
สองพันลิตร ตัวนี้จะมีปัญหาอะไรพี่
ก็คือ อ่าผลึกเขาจะนอนก้นหมดเลยครับ
ผมเคยเห็นที่พี่ ที่พี่เอ่อเคยบอกผมว่ามันมีปัญหาเป็น
เป็นหินปูน
เป็นหินปูนแข็งๆเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นใช่ไหมคือ
เป็นแผ่นเลยแผ่นเลยเคาะปิ๊งๆเลยฮะ
อ่า แล้วก็คือพอเข้าไปเนี่ย